ส่องชีวิตสุดหรูเมพรีมายาห่มแบรนด์เนมนั่งเฟิร์สคลาสก่อนถูกบุกจับถึงบ้าน กลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่ขึ้นมาในทันทีเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นบ้านนางสาวพิชญ์นรี ตันติวิทย์ ซี อี โอ สาวคนดังที่รู้จักกันดีในชื่อเมพรีมายา เจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารภายใต้ชื่อแบรนด์พรีมายา ในฐานความผิดโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าจะทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ตามหมายค้นศาลอาญาที่ หกสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเมย์ได้ใช้ข้อความอันเป็นเท็จลักษณะเชิญชวนให้ลงทุน ซึ่งต้นเหตุนั้นเนื่องมาจากเมย์มีการโฆษณาชักชวนให้คนมาลงทุน โดยมีสาวชื่อนิ่มเป็นตัวแทนร่วมลงทุน หกพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนได้กำไรมา สิบห้า ล้าน พร้อมโพสต์ภาพกับรถหรูแล้วโฆษณาชักชวนดังกล่าวกลางโซเชียล แต่หลังจากนั้นได้มีการไปสอบถามทางโชว์รูม ปรากฏว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการซื้อขายแต่อย่างใด กลายเป็นเรื่องที่ทำให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบและจับกลุ่มเมย์ถึงบ้านพักในทันที แต่ไม่พบตัวจนช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา เมย์ได้เข้าไปมอบตัวพร้อมทนายความ ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงหรือโฆษณาเกินจริง เพื่อล่อลวงหรือชักชวนให้คนมาร่วมลงทุนด้วยแต่อย่างใด ทางนี้ได้ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็รอให้เป็นไปตามกฎหมายต่อไป ซึ่งงานนี้เราจึงได้ย้อนไปดูไลฟ์สไตล์สุดหรูหรา luxury ของเธอว่ากว่าจะมีวันนี้เธอเป็นอย่างไรบ้าง โดยเธอนั้นมีชื่อจริงว่าพิชญ์นรี ตันติวิทย์ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เธอเปิดเผยว่าเมื่อวัยเด็กครอบครัวไม่ได้ร่ำรวย เรียนโรงเรียนวัด แต่เธอฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆอย่างอดทน จนเริ่มสร้างธุรกิจของตนเอง ตั้งแต่ช่วงที่เรียนอยู่ปี สาม ด้วยการขายน้ำอะโวคาโด ทำสบู่แบรนด์ของตนเอง ตลอดจนลิปสติก มาสคาร่า เครื่องสำอางต่างๆ จนกลายเป็นแบรนด์พรีมายาในปัจจุบัน และสร้างรายได้อย่างมหาศาลและนั่นก็ทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปจนได้มีไลฟ์สไตล์สุดหรู และทำคอนเทนต์เผยแพร่สู่โลกโซเชียลอยู่บ่อยๆ โดยสาวเมย์นั้นห่มแบรนด์เนมทั้งตัว ตั้งแต่เสื้อผ้า เครื่องประดับ กระเป๋า หรือรองเท้า ล้วนเป็นแบรนด์ high-end ระดับโลกทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น Chanel Dior Louis Vuitton Hermes Prada Cartier และอีกมากมาย รวมไปถึงมีรถหรูและซุปเปอร์คาร์หลายคัน เช่น Porsche Tesla และอื่นๆ แถมเธอนั้นยังเดินทางไปท่องเที่ยวที่ต่างประเทศหลายครั้ง ซึ่งทุกครั้งเธอและสามีเดินทางในระดับ First Class หรือเที่ยวบินส่วนตัวอีกด้วย แต่หลังจากนี้คดีดังกล่าวของเธอจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ